ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดบ้านฟิล์มรัฐภูมิ 50 ล้าน โลกกลมอีก หนุ่มกรรชัยเคยพาทัวร์ พร้อมเปิดประวัติฟิล์มรัฐภูมิ อดีตนักร้องหนุ่ม ฟิล์มรัฐภูมิ บ้านสองหลังบนพื้นที่เดียวกัน สร้างสไตล์โมเดิร์น ครบครัน สนามหญ้าสระว่ายน้ำ สวยอลังการ นักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว ย้อนไปเมื่อ 8 ปีก่อนรายการตีท้ายครัวเทปออกอากาศเมื่อปี 2556 โดยมีพิธีกรในตอนนั้นคือหนุ่มกรรชัย โอภัคจีรา มดดำคชาภา และอาร์ตพลังธรรม ได้พาไปเปิดบ้านของฟิล์มรัฐภูมิย่านลำลูกกาคลองสี่บนที่ดินกว่า 2 ไร่ที่เจ้าตัวตั้งใจซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านให้กับตัวเองและบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่สวยและร่มรื่น มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมกับสระว่ายน้ำหรูหราที่มีเทพีกำลังเทน้ำเป็นรูปปั้นประดับ ซึ่งฟิล์มบอกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไว้ปกป้องคุ้มภัยและทำให้บ้านสงบร่มเย็น ส่วนบ้านของฟิล์มที่สร้างต่อเติมใหม่จากบ้านของคุณพ่อคุณแม่เจ้าตัวเน้นความเรียบง่ายเป็นสไตล์ modern loft และคนที่ได้ชมเทปนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านสวยมากจริงๆ บรรยากาศน่าอยู่ที่สุด ทางนี้ฟิล์มรัฐภูมิได้พูดมูลค่าของบ้านหลังนี้ไว้ว่า 50 ล้านบาท ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์หลายคนคงคุ้นเคยในฐานะนักร้องที่แจ้งเกิดในเพลงเซฮายเมื่อหลายปีก่อน แต่ปัจจุบัน นอกจากเขาจะเป็นนักร้องนักแสดงในวงการบันเทิงแล้ว เรายังเห็นหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิได้ลงสู่สนามการเมืองแบบเต็มตัวภายใต้สังกัดพรรคไทยสร้างไทย ที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นประธานพรรค และอีกหนึ่งบทบาทที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ฟิล์มรัฐภูมิยังเป็นนักธุรกิจทั้งท่องเที่ยว สื่อเสื้อผ้า และธุรกรรมออนไลน์อีกด้วย อยากรู้ไหมธุรกิจที่อยู่ภายใต้การบริหารของฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์เป็นอย่างไรบ้าง เปิดประวัติฟิล์มรัฐภูมิอดีตนักร้องหนุ่ม ฟิล์มรัฐภูมิเกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน ที่ตำบลแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นบุตรของนางโคมมนทองมั่งกับนายเสริมศักดิ์โตคงทรัพย์ จบการศึกษาระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนอำนวยพิทยา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนจันหุนบำเพ็ญ และในระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์สื่อดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม จากนั้นได้จบปริญญาโทคณะบริหารการจัดการมหาวิทยาลัยศรีปทุม โดยฟิล์มเคยถูกวางตัว เป็นนักร้องในวงบอยแบนด์ชื่อ G-Boys สังกัด GMM Grammy ร่วมกับเป๊กผลิตโชค และแบงค์พิสิทธิ์ มีผลงานถึง 2 เพลงด้วยกันคือเพลงยิ้มยิ้ม และเพลงไม่รู้จะเลือกใคร ซึ่งได้ออกมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดตัวคือเพลงยิ้มยิ้ม แต่ไม่ได้โปรโมทมากนัก จึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ภายหลังจึงย้ายมาเป็นนักร้องเดี่ยวในสังกัดบริษัท RS จำกัดมหาชน และมีผลงานสร้างชื่อจากโฆษณาฮอนด้าคู่กับอ้ำพัชราภา และต่อมาก็ได้มีละครรวมไปถึงภาพยนตร์ที่ได้เล่นอีกมากมาย ทั้งนี้ฟิล์มรัฐภูมิเคยเป็นตัวแทนในโครงการที่สำคัญต่างๆ อาทิ ได้รับคัดเลือกให้เป็น brand ambassador ของมูลนิธิที่อยู่อาศัย โดยจะทำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี 2008 ทั้งในและนอกประเทศ และเข้าร่วมโครงการเรียนรู้ศิลปะทางการแสดงที่พัฒนาการร้องและเต้น ผ่านทางการทำฟิล์มเดอะซีรีส์พรีเซนเตอร์งดเหล้าเข้าพรรษา วันพักผ่อนปลอดเหล้าจัดโดยกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขเป็นต้น เมื่อกลางปีพ.ศ. 2553 ฟิล์มรัฐภูมิได้ตกเป็นข่าวฮือฮาว่าทำแอนนี่บรูคอดีตนักแสดงและนางแบบตั้งครรภ์จนได้คลอดบุตรชายออกมาคนหนึ่ง โดยไม่รับผิดชอบใดๆ ซึ่งทางแอนนี่กล่าวว่าฟิล์มได้ตั้งชื่อเล่นให้กับลูกชายคนนี้ว่าน้องสตาร์ จากนั้นฟิล์มได้แถลงข่าวยอมรับเคยคบหากับแอนนี่จริง แต่ปฏิเสธที่จะรับเป็นลูก โดยยืนยันให้ทางแอนนี่ตรวจ DNA เสียก่อน แต่ทางแอนนี่ไม่ยอม ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นข่าวทางสังคมที่ฮือฮาข่าวหนึ่งในปีนั้น ท้ายที่สุดฟิล์มได้ลาบวชยุติการแสดงและเดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ โดยปัจจุบันสรุปได้แล้วว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของฟิล์มจริงๆ ปัจจุบันฟิล์มรัฐภูมิ ผันตัวลงเล่นการเมือง อีกทั้งยังสวมมาดนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอีกด้วย ออกแล้วฟิล์มรัฐภูมิยื่นหนังสือลาออกสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ หลังคลิปเสียงหลุด จับตาอาจจะมีหมายจับหมายเรียกจากกองปราบหรือไม่ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากพรรคพลังประชารัฐ นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์มรัฐภูมิ อดีตรองโฆษกและอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้ว เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเป็นการยื่นลาออกกับกกต.หลังมีคลิปเสียงพัวพันการแอบอ้างชื่อพิธีกรรายการข่าวดังกรณีดิไอคอนกรุ๊ปพร้อมกันนี้ยังมีรายงานว่าในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ ทางพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จะเรียกประชุมพนักงานสอบสวนว่าจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับนายรัฐภูมิหรือไม่อีกด้วย ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเปิดบ้านคนดังท่านใดโปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ